สวัสดีค่ะ ช่องย้งพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เรามานิชิอุเมดะค่ะ ลูกสาวจะพามาชิมชาบูเตกันนะคะ ร้านนี้มีทั้งเนื้อและหมูค่ะ ใครไม่ใช่สายเนื้อกินหมูก็ได้นะคะ ไปตามกันไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
เรามาถึงที่ร้านชาบูเตแล้วนะคะ ก็นี่เราสั่งมาเป็นเซตมีทั้งเนื้อ แล้วก็มีหมูด้วยนี่ ทีนี้เขาก็จะ มีข้าวกับ ผักกับน้ำมาเสิร์ฟซึ่งเนี่ยของขึ้นชื่อของที่เนี่ยก็จะเป็นน้ำจิ้มเป็นซอสงานะคะ ซึ่งหน้าร้านก็จะมีการบดงาขาวโชว์ด้วย ถ้าเรามาแบบเราโชคดีมาเราก็จะได้เขาก็จะเป็นเครื่องบดไทยพอดีที่นั่งเราเนี่ย work มาก ทีนี้เรามาถึงเนี่ย เราก็จะเอาผักลงไปก่อนเนาะ คือปกติอะหนูชอบกินผักแบบว่า เปื่อยๆนิ่มๆ ฉะนั้นหนูก็จะเอาลงไปเลย เยอะๆ ทีเดียว แล้วก็มารอกินตอนหลังเพราะว่าอยากให้มันเปื่อยๆ โอเค ประมาณนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ น้ำเดือดช้าเนาะเราก็หิวแล้วด้วยเหมือนกัน ก็ระหว่างรอผักเปื่อยนะคะ เรามาชิมเนื้อกันดีกว่า เริ่มจากหมูก่อน โหลายดีมาก แผ่นใหญ่มาก เนาะก็จะลงไปแกว่งๆสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยแป๊บเดียวก็คือแบบสุกไปครึ่งหนึ่งละ ก็เลือกระดับความสุกได้ตามความชอบเลยนะคะ ก็ไม่อยากให้สุกเกินไปเนาะชาบูมันก็จะเหนียว ประมาณนี้ แล้วก็มาลงจิ้มกับซอสงา จะร้อนไหมนะ จะร้อนไหมนะ แต่ว่าโอ้โหควัน หอมมาก สุดยอด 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 อร่อยมาก มันแบบว่า เนื้อชิ้นบาง เกรดดี น้ำจิ้มเด็ด รวมๆกันแล้วดีมาก ทีนี้เราก็จะไปลองชิมเนื้อเนาะ
ชิมเนื้อชิมเนื้อ เนื้ออะไรคะ
เป็นเนื้อวากิวนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ สังเกตว่ามันจะมีเป็นรอย เป็นลายเนื้อนะคะ ที่มันจะมีความมันแทรก ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้สักพักนึงอะตรงมันตรงเนี้ยมันจะละลาย เพราะว่าเนื้อวากิวเนี่ย มันจะละลายที่ประมาณ 26 องศานะคะ เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลย ซึ่งโหชิ้นใหญ่ เนื้อดีมาก อยากแบ่งครึ่งจังเลย ขอแบ่งครึ่งสักหน่อยกลัวกัดแล้ว
ลวกขึ้นมาแล้วให้แบ่งกันได้นี่คะ
ไม่เต็ม ไม่พอดีคำ ขอสักหน่อย นี่
เนื้อนี่อย่าสุกเหมือนหมูนะลูกมันจะเหนียว
ใช่ สุกเนื้อไม่สุกมาก เอาแบบว่าประมาณนี้ แดงๆหน่อย อืม อืม อร่อยมาก ให้2 นิ้วเลยเนื้อ
งั้นเรารีวิวแค่นี้ก่อนไหมคะ เพราะคนถ่ายคลิปเริ่มอยากจะชิมแล้วค่ะ
คนถ่ายคลิปต้องรีบตามมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราทานเนื้อจนหมดนะคะนี่หม้อเกลี้ยงเลย
อืมอร่อยจริงจัง
เขาก็จะมีการเสิร์ฟเส้นอุด้งให้ลงไปต้มนะคะเป็นเส้นอุด้งกับน้ำซุปรอบสุดท้ายค่ะซึ่งรอบนี้น้ำซุปก็จะหวานมากแล้วเส้นอุด้งของที่เนี่ยค่ะจะเป็นเส้นแบบ
โอ้โหเส้นใหญ่
หนามากแล้วก็เส้นยาวมากถ้าเทียบกับที่ไทยนะคะ
แต่เหนียวนุ่มมากเลยอร่อย กินแบบคนญี่ปุ่นสิคะที่ดุด
มันร้อนค่ะ เส้นนุ่มมากเส้นอร่อยมาก ชิมน้ำ น้ำรอบสุดท้ายดีมากจริงเป็นรอบที่น้ำจะมีไขมันเยอะแล้วก็อ้วนที่สุดเลยค่ะรอบนี้ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย